เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
เอ้ย ที่ไหนวะ โอ้ยร้อนฮีร้อนแตก
ทำไงดีอะพี่ตอนนี้เราติดเกาะ
ฉันเคยดูหนังมาเขาต้องทำสัญญาณ SOS ให้คนข้างนอกรู้หรือไม่
ขอความช่วยเหลือ
ใช่ถ้าทำอะไรสักอย่างที่แบบทำให้เห็นชัดๆอย่างเช่น SOS ให้เครื่องบินเห็นหรือ จุดไฟเผา
เราต้องยกธงขาว ไม่มีอ่ะเสื้อนี่ไง
ฮะ
ขอเสื้อหน่อย
ไม่ นี่สีฟ้า
เฮ้ย
บ้าอะไร
ทำไงดี ติดเกาะช่วยด้วย มาดูกันดีกว่าว่าเกาะนี้มีอะไรที่แบบจะช่วยชีวิตเราได้บ้าง แล้วคือทั้งเกาะมีต้นไม้อยู่ต้นเดียวอ่ะ
เฮ้ย มะพร้าวลอยมา เอา
เฮ้ยในมะพร้าวมีน้ำทุกคนคิดว่าเราสามารถกินน้ำจากในมะพร้าวนี้ได้ค่ะ เฮ้ยทุกคนคนเจอปลา
ไหน
นี่นี่นี่ ปลานี่นี่
นู่นนู่น นะ
เฮ้ยทุกคน เพิ่งเคยเห็นหอยขยับพี่เคยเห็นหอยขยับได้ปะเนี่ยน้องขยับได้
หอย ก็ใช่ไงหอยมันขยับได้
เนี่ยน้องตัวเนี้ย
ใช่หอยทุกตัวขยับได้อยู่แล้วมันเป็นหอย
อ้าวน้องไม่ขยับแล้วอ่ะ
บางทีมันก็ขยับบางทีมันก็ขมิบ
คนละหอยเลย นี่ไงนี่ทุกคนนี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมที่เงาเขาเงาหัวเขาเงาหัว
ปลาปิรันย่าเนี่ยมันกัดมือใช่ไหม
นี่น้ำเริ่มแรงไหมเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมอยู่ดีมีคลื่นอ่ะ
โอ้ยอยู่ดีคลื่นก็แรงเหมือนโกรธอะไรมา
ทำไมอ่ะ
ฉันต้องรีบไปแล้วฉันจะโดน
เฮ้ย ทำไมเนี่ย
เราข้ามไปฝั่งนู้นไหมอะ
มาดิ ปะ
ไปอาจจะมีอะไรให้กินเพิ่ม
เฮ้ยทุกคนปู ปูด้วยแต่มันตัวเล็กไปนะคะไม่น่ากินได้
เป็นปูนาป่ะน่ะ ในปูในส้มตำเหรอ
จับมันขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวมันหนีเปล่า
เฮ้ยจับได้
มันมีวิธีจับ จับไงอ่ะ
เฮ้ยมันไม่มีพิษหรอมันกระดองมันแปลกๆอ่ะ เฮ้ยมันกระโดดเนี่ย
โอ้ยอะไรกระโดดได้
มันพุ่งไปเลยมันก็มันพุ่ง
ใช่ทุกคนมันกระโดดเพิ่งรู้ว่าปูกระโดดได้ก็วันนี้แหละ
ปูเหี้ยอะไรวะ
หรือจิ้งจกวะเนี่ย
เมื่อกี้มันหนีบมือฉันหรือเปล่า
ใช่หรอไม่นะ อะไรไม่รู้ลอยมา
หมอยทะเล
ไม่ใช่
เฮ้ยหนึ่งน้ำกำลังขึ้น
จริง
เฮ้ยเราต้องรีบย้ายแล้ว งั้นเราจะติดเกาะนี้ตลอดชีวิต
ร้อนมาก
ตอนนี้พระอาทิตย์อยู่บนหัวเราไปนะคน แรงโน้มถ่วงของโลกอ่ะเมื่อโลกมาโคจรกับดวงอาทิตย์ที่เป็นแนวระนาบประมาณ90 องศาเนี่ยมันจะเริ่มมี โควิด
ไม่ใช่แต่พระจันทร์ขึ้นน้ำเลยขึ้นพระอาทิตย์ไม่เกี่ยว
บ้าพระจันทร์อยู่กับที่พระอาทิตย์ก็อยู่กับที่โลกเราต่างหากที่หมุน ไม่รู้เรื่อง
ลาก่อนไอ้เต้า
คนตอนนี้เราจะข้ามเกาะนะคะคือน้ำระหว่างทางก็คือโคตรใสอะต้นไม้นี่คือออกมาถึงทะเลเลยนะคะ ค่ะรอด้วย น่าจะเป็นปะการังตอนที่น้ำมันขึ้นนะทุกคนตอนนี้น้ำลดแล้วน้องก็เลยแห้ง
ไหนอะพี่
นี่
มันเห็นไหมเหรอ
มันคือปะการัง เนี่ยมันพุน
ใช่เหรอพี่ เห็นนะ
ๆหรอ
ใช่
พัดไหนแกบอกปะการังที่เนี่ยเขาบอกว่าอีกาเยอะมากถ้ามีของสดมันจะมาจิกหมดเลยอ่ะ คือเขาบอกให้ระวังอีกาให้ดีนะคะ
ควันอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ควันอะไรอ่ะทุกคน
จากที่ผมดูนะทุกคน น่าจะยุงเยอะแถวเนี้ย
ไม่ใช่พี่มันเป็นควันเลย
พี่มันมีควันจริง
เฮ้ยเหม็นไหมทุกคนไฟป่า
ทุกคนมันน่าจะร้อนมากจนแบบว่าไม้มันไหม้เว้ย
บริเวณนี้เป็นไส้ที่เข้าหมดเลยนะขาวๆแล้วตรงเนี้ยมันไหม้ตลอดเวลาเลย
มันร้อนจนกิ่งไม้ไหม้แล้วตัวเราไม่ไหม้หรอ
เลือดออกเลย กิ่งไม้ทิ่ม
เฮ้ย คนได้แผล ฮาร์ดมันเดินไม่ระวังอ่ะ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
จบเลยครับ แกนอนพักเลยพี่แกนอนพักอยู่ตรงโขนไม้ก่อน
แสบด้วย
ทำไงดีวะ
แต่ไปล้างน้ำทะเลก่อนมันมีเกลืออย่างน้อยก็ยังดีกว่า ใช่ป่าวะจะเป็นบาดทะยักเปล่าวะ
แต่เคยได้ยินพ่อแม่บอกว่าน้ำทะเลมันแบบว่าฆ่าเชื้อเคยได้ยินปะ
ไม่เคยอ่ะพี่
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
แสบอ่ะ นี่เป็นบาดทะยักปะเนี่ย
นั่นดิ
แกฉันกลับเลย
กลับไม่ได้เราติดเกาะอยู่
กูจะเป็นบาดทะยักตายก่อนนะ
แกต้องช่วยฉันหาทางออกจากเกาะให้ได้
เจ็บอ่ะ
แอลกอฮอล์สเปรย์ช่วยตัวมากพี่
เอาแอลกอฮอล์สเปรย์พ่อหน่อยพี่ ประจำเลยใช่ดีนะที่แบบว่าพกแอลกอฮอล์ล้างมืออยู่ตลอดเวลา อุ้ยทัดเจ็บหน่อยนะแต่ก็ดีกว่าไม่ทำทัดหนึ่งสอง
มีกล้องอยู่เนี่ย ดู
ทัดอย่า
ทำดีพิเศษ
ทำดีเลยอย่าเลือดออกเหอะ
แหม เราไม่มีกล้องกันนะ เป็นไงพี่ ปล่อยขากุ้ยอะไรเงี้ยขาก็ช่างแม่ง
ไม่จริง
สมมติมากัดแผลกู
อย่ามากัดทัด ปกป้องปกป้อง
ไป
ตอนนี้เราจะกำลังเดินทางข้ามไปอีกเกาะทุกคนดูทางดิ หินเต็มเลยพี่แกเดินไม่ไหวหรอก ทัดยามเท้าแกเลือดออกนะ
เปลี่ยนเท้าใหม่
มันสกปรกหรือเปล่าหนูแกติดเชื้อนะ
ไม่ทันละติดไปแล้ว ว้าย เฮ้ย
คนเราเจออะไรไม่รู้
โอ้มันหรือแมงมุมวะ ไม่ออกมา เหมือนแมงมุมหรือปูไม่รู้อะ
แกไปเดินทางยากทำไมอะคะ
ครับ
เนี่ยท้าทำอย่างเงี้ยที่เลื่อนเนี่ย
เฮ้ย เยียวเยียวเยียว
ใช่หรอ
ความสมบูรณ์มากมีพร้อม โฟมพลาสติกมีหมด
เฮ้ย เดี๋ยว อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ทีวี
อ๋อทีวีพี่
ใช่จอทีวีเพราะมีคนเคยติดเกาะก่อนเรามาก่อน
เขาเข้าทีวีมาด้วยนะ
ใช่ เขาจะกลัวเหงาอยู่ที่เกาะเหงา
ทุกคนเขาคิดว่าน่าจะเป็นทีวีนะคะแล้วมันโดนพัดลงมาในเนี้ย อะไรตัวอะไรอะไร
เฮ้ยมดกระดก ไม่มีทางอื่นที่ไปแล้ว
เฮ้ย ทุกคนแล้วทีวีนี่คือตั้งมากเลยนะทุกคนเหมือนมีคนดู อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่กล้องวงจรปิดของเกาะใช่ไหม
โอ้
ฮะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดินมาเลยช่วยอะไรเดินไปเลยเขาทำทางไว้แล้ว
ตอนนี้หิวมากเลยอะ ว่าต้องหาอะไรกินละ หิวน้ำ
เมื่อกี้เห็นแวบๆ อะไร
เมื่อกี้เห็นแวบๆเป็นนกสีขาวดำนะทุกคน ไปไหนแล้วอะ
ไหนวะ เห็นเป็นนกตัวใหญ่คล้ายจิ้งจอกเลย วิ่ง
ทุกคนคือน้ำใสมากเลย น้ำบนเกาะใสมากนี่ โคตรดีแล้วตรงนี้ก็คือเป็นปะการังหมดเลยนะคะทุกคนเฮ้ยทุกคน เราเจอแมงกะพรุนมามันเป็นเยลลี่อะ สวัสดีไปยัง
ไม่น่าจะรอดแล้วนะพี่
นี่ตัวมันนิ่มๆอ่ะทุกคนดูนี่เพิ่งเคยเห็นแมงกะพรุนตัวเป็นๆแบบเนี้ย โหธรรมชาติมากเลยอะทุกคนที่นี่ แล้วเราจะกินอะไรกันดี
น่าตายตอนน้ำขึ้น
มันมีพิษไหมอะ
ไม่รู้อ่ะดูจากรูปทรงแล้วน่าจะเป็นแมงกะพรุนหัวสมอง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาช่วยชีวิตน้องกันนะคะเมื่อกี้ไปหาไม้มามันอาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ให้ลงเขี่ยลงน้ำมาทุกคนจริงๆเขาอยากจะอุ้มมันไปนะแต่เขาบอกว่ามันอาจจะมีพิษ
เขี่ยเองไหม อันนี้
โอ้โหโลกที่แกไปเจอ
น่าจะตายป่ะพี่
ตายแล้ว
ยัง
ตายแล้ว
ทุกคนดูมันจะว่ายน้ำไหม
ตอนที่มันนอนอยู่ข้างบนมันต้องแบบตุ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 บหายใจอยู่เต้นอยู่
ตายแล้วเหรอ
มันโดนแดดเผาที่มันตั้งนานแล้วน่าจะไม่รอด
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นตู้เซฟ
ถังอะไรสักอย่างใส่น้ำมันนะคุณมันน่าจะลอยมา
นี่มันประตูเข้าเรือดำน้ำหรือเปล่า หรือจริงที่เรายืนอยู่นี่มันคือเรือดำน้ำที่โดนดินกลบ
ทุกคนเราเจอเกาะเล็กๆอันนึงนะคะไม่รู้ว่าในเกาะจะมีอะไรมั่ง
เกาะเล็กๆที่มีความรัก
ว่าตอนนี้นะคะเราจะมาทำน้ำสะอาดค่ะก็คือเราไปเก็บขวดมาได้นะคะทุกคนเป็นขวดที่เขา ลอยมากลางทะเลทุกคน
พี่ผิดข้างว่ะ
พี่
พี่กลับด้านผิด
อีกด้านหนึ่ง
เอาเหรอให้เป็นแก้วแก้วหนึ่งเลยนะทุกคน มาทุกคนแล้วเราก็พับขวดนะคะ ให้ลงมาอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ขวด2ชั้นนะคะ ทุกคนก็คือมันจะมีชั้นในอย่างเงี้ยเราจะเอาน้ำทะเลนะทุกคนใส่ในแก้วนี้ค่ะ ครอบเข้าไปในแก้วที่เราทำไว้เมื่อกี้ นี่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้
เราจะได้กินน้ำใช่ไหมคะ
เราก็จะเอาขวดเนี้ยไปตั้งที่แดดมันจ้าๆเลยซึ่งแดดที่เนี้ยร้อนมากทุกคนแล้วพอแดดมันร้อนใช่ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำเค็มอ่ะมันจะระเหยเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมาแล้วไอน้ำนะคะก็จะหยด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 มาอยู่ในอีแก้วที่เราซ่อนไว้ข้างในเนี่ย ว้ายไม่ได้กินมาดิ เสร็จแล้วทุกคนแล้วทัชชี่ไปไหนเนี่ย
ทุกคน เราต้องหาไม้มาทำเป็นฉมวก แทงปลาบังเอิญยังเลย บังเอิญมากเลยนะเนี่ยเจอไม้หนึ่งแท่งพอดีจะหล่อให้มันเป็นแบบแหลมๆนะทุกคน ตัดภาพไป โอเคทุกคนพร้อมที่จะแทงปลา นี่
แดงก่อน
จะสู้ชีวิตซะหน่อย
ชีวิต
ชีวิตสู้ครับผมไม่มีแรงแล้วผมขาดน้ำแล้วขาดขานะ เราจะไปตกปลากัน ไป
ตามซอกก็พี่
เฮ้ยทุกคนผมเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้นิ่นมันนิ่นได้แล้วได้หาเลยไป นี่โอ้ย ปลารถ
มันหนีฮูไปพี่ฮูไปหาพี่น้ำหนึ่ง
เฮ้ยแกได้ปลาเหรอ
ไปทำอาหาร
เฮ้ย มา แกไปทำอาหารเดี๋ยวฉันจะทำบ้าน ไปทำบ้านกันเดี๋ยวไม่มีที่นอน
เรานอนตรงนี้เลย
เออไม่
เออดิ
ไป
น่าจะสบายกว่านะ
ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังทำที่พักของเราอยู่นะคะทุกคนแล้วก็เอาเศษผ้านะคะที่เราเจอนะคะพันกับต้นไม้แล้วก็ทำเป็นเหมือนกระโจมค่ะทุกคน ซึ่งตามชายหาดนะคะมันจะมีพวกเชือกอย่างเงี้ยลอยมาอยู่แล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่มีเยอะมากเยอะมากจริงๆทุกคนทั้งขวดทั้งเชือกนะคะเต็มไปหมดเลยน่าจะเป็นขยะที่ลอยมาติดฝั่งนะทุกคน
ดูมันดูมัน สบายสบายฉันเดินตากแดดมาปลาไหม้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยคน
แกไปย่างมาตรงไหนอ่ะ
ตรงที่ไม้มันไฟไหม้อะ
อ๋อ
ใช่ฉันไปย่างต่อแล้วก็
มันน่าจะร้อนแต่จริงๆอะทุกคนไม้ยังไหม้เองอะทำไมมันดูสกปรกจังอะ
มันย่างกับเตาอย่างนั้นก็ได้แค่นั้นน่ะ
ใช้เล็บเลยเหรอ
เออแกฉีดไปแล้วไม่เหรอ
เล็บฉันจะเลอะไหมอะ ฉันฉีดในเล็บก่อน
อะ สูบกินแอลกอฮอล์เข้าไป
ฉันกินได้หมดเลยเหรอ
เออ
มันสุกเปล่า
สุกแล้วประทังชีวิตไปกิน ไม่เหลืออะไรเลยดิ
คนสดมาก
เอาไปเลย ฉันจะไปล่าสัตว์ต่อแล้ว
พันน้ำหมอกมะพร้าว
ฉันจะไปล่าสัตว์
ไปเอาสัตว์กลับมาด้วยนะ แกเห็นขวดสีเหลืองนั่นปะฉันทำน้ำไว้ ฉันมาปิดคอนเทนต์เลยช่วยด้วยทุกคนต้องได้กินน้ำวันนี้หิวน้ำมาก
พี่ จะได้กินไหม
ฮะ
โอ้ยวันนี้จะนั่งไหมวะไม่ได้กินอ่ะวันนี้รอไป
อุ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
พี่มันไม่ออกอ่ะเราไม่ได้กินหรอก หอมทุเรียนเลย พี่โอพี่เฉาะลูกมะพร้าวแตกไปแล้ว
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้กินไหมอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ปอกเลยพี่ ทำไมกินไม่ได้
โอ้ย
ดูนี่มันเป็นผงทรายนะคะมีดอะมันเลอะนะทุกคนตอนที่ตอกไปเรื่อยๆอะมีดมันก็เลยเฉาะเข้าไปสรุปอดกินน้ำ
ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนแม่จะได้กิน
ไม่ได้เหลือน้ำวันนั้นอ่ะก็ลองมาดูใกล้ๆ เนี่ย ไอ้น้ำตรงนี้แหละที่มันกินได้ทุกคนที่มันระเหยออกมาเกาะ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 เนี่ยแต่ว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานานกว่านี้แล้วสุดท้ายเฮ้ยน้ำเข้ามาแล้วคือเราต้องรอให้น้ำมันเยอะๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็สามารถกินตรงนี้ได้ค่ะ
นี่ไง กินเลย
ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อน ทุกคนผ่านมาแล้ว3 ชั่วโมงนะแล้วน้ำเราก็ประมาณนี้ก็มันยังมีบ้างนะทุกคนแต่น่าจะกินได้แค่คนเดียวอ่ะ เฮ้ยมันไม่เค็มเลยมันเป็นน้ำแบบน้ำเปล่าอันนึงเลยอ่ะทุกคนถ้าลองหนึ่งนิดเดียว
มันไม่เหลืออะไรเลย แก ฉันจะฆ่าแกเอาเลือดแกมากินเป็นน้ำ
เดี๋ยวให้ปอกมะพร้าวแกใหม่อีกรอบ
ไปแล้วฉันจะลงทะเล แกเจอฉันชาติหน้าน้ำหนึ่ง
ทุกคน พี่จะ
น้ำหนึ่งฉันเจอเต่า
ไหน
เต่า
ไม่ใช่เต่า
อะไรอ่ะ
ลองเต่า
เต่าตายเหรอ
ไม่ใช่เต่า
ปะการังหรือเปล่าพี่ หัวแท้สาวรีบวิ่งมาดู
มีคนมาช่วยแล้ว
ได้กลับบ้านแล้วทุกคน พี่ได้ยินเสียงหนูร้องช่วยด้วยใช่ไหมคะ พี่เขาบอกว่าที่นี่มีกวางเลยทุกคนเดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะเจอกวางไหมสักตัว
หิวน้ำอ่ะเอาน้ำมันเครื่องมากินหน่อย
ทุกคนเขาบอกว่านี่คือ Unseen Thailand เลยนะคะทุกคนเป็นต้นมะพร้าวที่แบบว่าอยู่ดีๆมันก็ยื่นออกไปตรงๆเว้ยแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ย แปลกมาก อันนี้นะคะคือลิงตัวหนึ่งถ้าเพื่อนจะตัวหนักมากเลยมะพร้าวโยกเลย
เฮ้ยพี่
ฮะ
เหมือนเลย
ฮะ ชะนีเผือก จงดูภาพแห่งความจดจำนี้ อุ้ย ตรงนี้มีคนเดียวแน่นอน หนึ่งไม่มีหรอกรู้
พาเขาอุ้มขึ้นไปบ้านเขาอยากถ่ายด้วย มามา
อะไร
ได้ไง
ไม่มันจับไม่ได้ไม่ต้องปีนเองไม่เล่นหมด
เฮ้ย
อะไรอะ
มันเริ่มสูงแล้วอ่ะ
จับไปเดินมาเลย
อย่าเพิ่งเดินเร็ว
ขาจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
อ้าว
โอ้ยขึ้นไปอีก
ทำไมเริ่มขึ้นใหม่
ต้องเริ่มใหม่ด้วย
อย่าเดินเร็วดิ
ยืนตรงๆนี่รถ เดินตรงๆเนี่ยทรงตัวดิทรงตัวให้ได้ดิ
อย่า
ไม่มดกัด
ไม่สู้ไม่ได้อุ้ยมันเอ็นมันเอ็น
องค์มันเอ็น องค์มันเอ็นเหี้ยว
โอเคค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปใช้ชีวิตติดเกาะ1วันของเขานะคะทุกคนบรรยากาศมันดีมากๆเลยทุกคนน้ำใสมาก
ธรรมชาติ
อุดมสมบูรณ์มากๆเลย เนาะ แดงเจอลิงอยู่ตัวหนึ่งคนเราก็จะบอกว่าทฤษฎีติดเกาะของเรานะคะที่เราได้ทำไปนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปอกลูกมะพร้าวนะคะเพื่อจะกินน้ำข้างในหรือว่าวิธีทำน้ำทะเลให้เป็นน้ำสะอาดนะทุกคนมันสามารถใช้ได้จริงนะคะทุกคนเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเนาะแต่ว่าความยากมันก็คือเราจะไปหาอะไรมาปอกมะพร้าวให้ได้ทุกคนทุกคนมะพร้าวมันแข็งมากแต่ว่าพวกขวดพวกน้ำทะเลหรือว่าเชือกผ้าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันชอบมีแบบว่าเนี่ยมาเกยฝั่งอยู่แล้วนะคะทุกคนมันซึ่งมันหาได้เนาะ
เมื่อกี้เราส่งสัญญาณ SOS ได้พี่เขาเลยมารับ เนี่ยกลับวะ
ก็ถ้าใครชอบให้เขามาจำลองชีวิตติดเกาะอีกนะคะก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคนครั้งหน้าอาจจะไปเกาะอื่นอีกก็ได้ค่ะทุกคน
พอเถอะ
ลืมบอกไปค่ะทุกคนว่าเกาะขายหัวเราะที่เราไปนะจริงแล้วอ่ะมันไม่ได้ชื่อเกาะขายหัวเราะนะคะทุกคนมันชื่อว่าเกาะนกใน
จริง
เกาะนกนอก
เอาเหรอด้วยความที่เกาะนกนอกอยู่ดีๆนะมันก็แบบว่ากัดเซาะอ่ะทุกคนจะทำให้เหลือเกาะที่นูนออกมาเป็นแบบกลมๆอันเดียวนะคะที่เหมือนกับเกาะขายหัวเราะในการ์ตูนขายหัวเราะค่ะทุกคนเขาก็เลยเรียกฉายาเขาว่าเกาะขายหัวเราะก็นะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe มาด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายทุกคนเขาบอกว่าเกาะเนี้ยนะคะเป็นเกาะที่มีกวางเยอะมากเพราะว่ามีคนคนนึงเอากวางสองคู่ตัวเมียตัวผู้ข้ามเรือมาแล้วมาปล่อยที่เกาะนี้เขาขยันมากจริงๆ
กวางใช่ไหมขยันมากเลยเต็มเกาะเลยตอนนี้
มันรู้เรื่องนะแปลว่าเขาให้ข้าวมันด้วยนะน่ะ
เขาบอกน้องดุมากนะคะไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้เลย เขาบอกน้องจะขวิด
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาแล้วค่ะน้องงงด้วย
เอาแล้ว
เข้าใกล้
ห้ามใกล้เหรอ
ห้ามเข้าใกล้เหรอะคะ
เดี๋ยวมันจะปิดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วจะมันไปหาพี่อ่ะ
กล้วยนี่ไง
อ๋อพี่กล้วย
เขากี้ก็จะเอามาให้อาหารมันเราบอกให้ไม่ได้
อ๋อมันดุใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ
ถึงมีกล้วยก็ดุอยู่ดีเหรอคะ
มีกล้วยแต่เราก็ต้องโยนให้ห่างๆแต่ป้อนกับมือไม่ได้พอป้อนกับมือเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวจะผิดคน
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจากเกาะแล้วนะคะ ดูลำบาก พี่คะซิ่งได้เลยค่ะพี่